ขเขาปฏิญาณต้องรากราแทบบาดลูกพ่อลูกนี้จะสานต่องานลูกพ่อให้เกลี่งไกรเทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้ เทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญาสอนสิทธังพองตามคันลองแห่งพระพุทธาด้วยจิตที่เมตตากรุณาต่อสิทธุกคนเทียนไข songs การฝึกวนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นพูดที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วยอาสวะกิเลนมีอาวิชชาตัญหาอุปาทานเป็ดต้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไปโดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบ่าหรือประสมกักบสิ่งที่ม่ดี มาทิพไม่ย่อท้อ